กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอสการเกษตรครับผม อ่ะวันนี้พามาดูบรรยากาศ เดียวกันข้าวโพดกันหน่อยครับ วันนี้ วันนี้ก็ ไล่ผมเองนะครับอันนี้ หา เขามาหยอดให้ รถ เสียนงครับ อันนี้ มาหยอดให้ เปิดฤดูกาลแล้วครับผม แต่ว่าบางเจ้าเขาก็หยอดไปแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่ง มีเวลาครับ ครับ หยอดไปแล้ว ที่หยอดตอนนี้จะ เป็นที่หยอดแบบสองร่องนะครับ ได้ทีละสองร่อง เดี๋ยวรอรถมาครับ มาแล้วครับ ครับ วางต่อรอยไปเลยนะครับ ครับ ถังใส่เม็ดก็จะสีฟ้าๆนะครับ ถังใส่เม็ด อันตรงกลางก็ จะเป็นที่ใส่ปุ๋ยครับ สามารถใส่ปุ๋ยไปด้วยแล้วก็หยอดไปด้วยได้ครับ ครับ นี่เราหยอดไปแล้วอันนี้เราจะต้อง เก็บตรง หัว คะแนนนี่อีกประมาณสองร้อยครับ ว่าก็ งานนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยก็น่าจะจบครับ ครับ นี่รอยหยอดมาแล้วนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ดินเปียกพอดีเลย กลัวแต่มันจะซ้ำมาหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวพามาดู เมล็ดพันธุ์ครับ นะครับ ผมใส่ทุกปีครับ แปซิฟิก สามสามเก้าครับ แต่ปีนี้เขาก็ที่ว่า สอบถามรถหยอดมาเขาก็ว่า เจ็ดแปดเก้าก็ดีนะครับ แต่ว่าแบบ ผม อยู่ที่คนชอบครับ เพราะว่านี่มันต้นมันแข็งดิ เวลาแบบ ลมแรงลมไหลไม่ค่อยล้มครับ ครับ ก็อยู่ที่คนชอบด้วยครับ เอาละครับ งานเมื่อกี้เสร็จแล้วครับ ต่องาน สองกันเลยครับ นี่จะวิ่งต่อร้อยแบบนี้นะครับ จนจบนะครับ เจ้านี่รอยหยอดแล้วครับนี่ เจ้านี่รอยหยอดจน งอกแล้วครับ ครับ งอกดีมากครับ